สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ อยู่ที่ด้านหน้า น่าจะเป็นวิหารนะครับ แล้วก็ยังมี รูปของราชินีนะครับ ได้ยินประวัติมาว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็ราชินีนะครับเคยเสด็จขึ้นมา ที่วัดแม่กำปองแห่งนี้นะครับ แล้วก็ น่าจะได้มากราบนมัสการ พระประธานในวิหารหลังนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ว่ามีความน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ สวยงามแค่ไหนนะครับ ก็ยังเป็นแบบ โบราณล้านนานะครับ ก็รักษาเรียกว่ารักษาศิลปะความเป็นดั้งเดิมของ ชาวบ้านนะครับ ตั้งรกรากถิ่นฐาน เมื่อแต่ครั้งอดีตนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ แต่ก็ยังมีความขลังแล้วก็ ความสวยสดงดงามนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ วันนี้ก็ได้มาพามากราบนมัสการพระประธานนะครับผมแล้วก็ ด้านใน วิหารหลังนี้นะครับ ยังมีของโบราณวัตถุโบราณหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีทั้งเก่าและใหม่นะครับ ก็ ตั้งโชว์ให้พวกเราได้ดูเป็น ประสบการณ์นะครับ ก็ ถือว่าเป็นวิถีชาวบ้านนะครับที่ได้นำมา ตั้งคล้ายๆเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็เอามาให้ดูเป็นสัญลักษณ์ ถึงประวัติของแม่กำปองนะครับว่า มีความ น่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนนะครับ ก็มีรูปเก่าๆนะครับ มีรูปเดิมๆของ ราชินีนะครับ แล้วก็ในหลวงนะครับที่เคยเสด็จขึ้นมาที่ แม่กำปองแห่งนี้นะครับ ที่นี่คือวัดแม่กำปองนะครับก็ขอกราบนมัสการพระประธานใน วิหารหลังนี้ด้วยนะครับ วันนี้คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับท่านใดสนใจเกี่ยวกับหมู่บ้านแม่กำปองลอง search หาในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่า Google ก็ได้ search ไปว่าแม่กำปองนะครับท่านก็จะ ได้เห็นแล้วก็เห็น แผนที่แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นที่จะเดินทางนะครับ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ สามารถมาท่องเที่ยวได้นะครับ เปิดให้ชมทุกวันนะครับ หรือว่าจะเดินทาง มาโดยรถตู้หรือรถส่วนตัวก็น่าจะสะดวกดีนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ